คลองสุดท้าย แต่ว่าก็เอียงจักหน่อย หลังปั่นแล้วเอียงจักหน่อยครับ ข้างนี้ ข้างนี้สิต่ำแน่ ไปเลยบ่ หรือเอาคลองนี้อีก
เฮ้ย กบ เฮ้ย เต็มเลย
โอ้ย เขียดน้อยเต็มเลยครับ เขียดน้อย
อยากจับอ่ะ เฮ้ย มันกระโดดไปแล้ว
เอ้ย มีเขียดทราย ถึกรถเหยียบแล้ว เออ มีเขียดทราย ดูสิมีไหม
มันมีอยู่แบบ
<laughs> โดนถมไปหมดแล้ว โดนปั่นไปแล้ว
บางตัวมันก็ขึ้นได้เลย
อยู่เป็นกลุ่ม นี่ครับ พามาเบิ่งต้นหว้านะครับ ถืกไฟคือกัน แต่ว่ามันใหญ่แล้ว มันทนแล้วนะครับ ออกยอดมาแบบนี้เลยครับ หม่องถืกไหม้คักๆ ก็บ่ออกครับ มันก็มาออกตามเงาแบบนี้เลยนะครับ ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งครับ
เหี้ยคน เหี้ยคน อี
โอ้ นี่ไง
ไหน
มันซุ่มอยู่นี่ไง นี่ครับ เขียดทรายตัวหนึ่ง
มันจับได้ไหม
ได้ ว่าหันเห็นสี่ห้าตัวพร้อมกัน
เป็นตัวใหญ่
เอาลองดู
ไม่กล้า
จับ ปุกละเขียดซื่อๆ
มันเหมือนอึ่งอ่างเลยอ่ะ มันจะไม่ฉี่ใส่ใช่ไหม
ไม่ โอ้ย
ไม่กล้าจับ เออ น่ากลัว นี่ไง ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้
มันก็พอวนได้อยู่ครับ บ่น้อยบ่ใหญ่ พอวนได้
นี่ไง เออ มันสิกระโดดออก
โอ้ย มันกระโดดแล้วล่ะ นี่ครับ คันจัก 10-20 โตนี่ มันสิมาอยู่หม่องเดียวกันครับ เห็นอยู่หม่องเดียวนี่ ถ้าก็เห็นนะครับ ห้าหกโต แต่ว่าถึกดินกลบละ
อย่าเบียดออก
ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครับ บ่ายโมงวันพุธที่ 22 นะครับ
มันจะเล่นอะไร
ข้าวแอวอ่อนครับ ข้าวเหนียวดอนะครับ
มันกัดนะ
ให้ล็อกน้อยๆ ก็ประมาณ 6-7 นาทีนะครับ แต่ถ้าตัวใดวนได้ก็น้อยกว่าหั้น โอ้ย จับ อ่ะ ปล่อยได้แล้ว
อยากเล่น
มันจะขี้แตกตายก่อน
กลัวขี้แตก
โอ้ ไปบีบท้องมันขนาดนั้น
ไม่ได้บีบ แค่จับ
ครับ ถ้าบ่มีตอ บ่มีต้นไม้ก็ได้ไว ไวขึ้นนะครับ ต่อไฮ่หนึ่ง
ไม่ได้บีบท้อง
โอ้ย ปล่อยมัน
ปล่อยแล้ว
สงสารมัน เดี๋ยวมันก็ตายหมด
จับไปให้ย่าดู จับไปให้ย่าดู
คลองนี่ก็แล้วแล้วครับ โอ้โห คันแท คันแท โอ้ ใส่คันแทคักแท้นะ โอเคครับ เหลือสองร่อง ขึ้นท่าใด ขึ้นนี่ได้เสียวตลอด มันน้อย คันแทมันน้อย โอ้โห โอ้ย ลากล้อ แรงส่งมัน ขึ้นมาได้ โอ้ย มีลุ้นมีเหลือมตลอดครับ ปั่นให้นั่นโลดไปยังไง